มุ่งหน้าไปที่สนามบินอุดรธานี ครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่สนามบิน
สุวรรณภูมิ
นะครับเย็นนี้เจอกันที่พระประแดงอาเขตนะครับ พอกันแบบเต็มวงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและแอนนี่นะฮะ
ครับ ใช
เห็นบอกผมเหมาบอกผิดเลยมูเจ้า
่ เป็นหยัง เราว่า
เขาไลฟ์สดเขาบอกว่าเขาจะพาตัวเองกลับมาด้วยให้ได้
แหม
<laughs> เมื่อเช้านี้
อีหลีนะ
ทำไม
มาทำไม
ตัวเองคิดว่ามันเป็นแผนอีกเหรอ
แผน
เขาอยู่เลยเขาก็นิ่งอยู่เลย เจอกันนะครับพี่น้องมาแรงนะครับพระประแดงอาเขตไม่กำลังใจนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ มีไมค์พัชรีพร้อม การ สัญจรมาเจอกันโคจรมาเจอกันนะครับพัชรีแล้วก็แอนอรดีบนเวทีใหญ่ครั้งแรกเลยพรุ่งนี้ที่ พานทองนะครับชลบุรีแต่ว่ามือนี้มาสกอนนี่มือนี้มาอย่างสกอน
ครับ
พระประแดงอาเขตโพสต์ก็ได้ละ
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ครับ รอบที่แล้วเราไปก่อนใช่ไหมที่ตัวเองก็เอาวงไปเล่นด้วยอ่ะที่พระประแดง
ใช่ใช่ เอาวงไปเล่นอยู่พระประแดงเป็น
แม่นครับ
แม่
วงไปเล่นอยู่พระประแดง แต่พรุ่งนี้ก็อรดีแบนด์นะครับทั้งวงเลยมีน้องเวฟด้วยเอาวงไปเล่นด้วย
อ๋อ
มีใหม่พัชรีพร้อม
ไม่ไปสลีมา มานำวงบ่
บอจอนจัด
จอนจันบ่ ว่า
สัญจรน้องใหม่พัชรีนะครับ จริงๆก็เคยแบบมีความคิดหลายเทื่อแล้วอยากให้ไม่ไปงานกรุงเทพแต่ว่าก็เสนอผู้จัด พอสมจังหวะจักเทื่อเพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะพัชรีเพิ่น่คิวหลาย
แม คิวหลายเราก็เราก็งานแน่นคือกันเด้ค่ะ
ครับ
แน่นมาก
เมื่อเช้าผมมาถึงแปดโมงครับเดี๋ยวนี้ก็ คงนอน แปดเก้าโมงแล้วล่ะเนาะใช่ไหม
แม่
เราก็นอนต่อเอามันตื่นตัวเองตื่นก่อน
บ่ได้ไปหับเลยอะนอน
กายนอนเนาะ
แต่ง่วงจริงเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้พัก
เออ
คืองานกลางวันมันใช้พลังงานเยอะ
ดีที่มื้อนี้บ่แดด
แม่นจ้ะ
บ่แดดเสรีการไฟฟ้าศรีบุญเรืองนะครับ ลานใหญ่ล่ะครับบรรยากาศครับพี่น้องศรีบุญเรืองก็เป็นทหารหลายนะครับมาเบิ่งคือจะคือคนแน่นจนแบบเหมือนกับคือมาเบิ่งวงใหญ่ หอบลูกจูงหลานมาเบิ่ง แบบเวลาที่เขาเห็นพี่ๆแม่ๆนี่แบบรุ่นแม่เฮาจังซี้ เหมือนกับเขาเจ้าก็เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาจังซี้เนาะตั้งใจเหมารถมาเด้
เออ
เหมารถกันมาหลายคนหลายๆคนมานำกันจังซี้นะ
อือฮึ
แล้วก็มีมาปอนแบ่งซาว มาปล่อยให้แล้วก็แม่เบิ่งตลอดเด้อจั่งซี้แหมแบบคือแววตาแล้วก็สีหน้าเราสื่อได้ถึงความแบบว่าคือฮักเราอีหลีแบบ
อืม แม่น
ติดตามจริงๆจั่งซี้นะแบบบ้านๆนี่ล่ะบ่ได้แบบอิหยังเนาะเราก็รู้สึกแบบดีใจเป็นชาวบ้านพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านมาดูขอบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเฮ็ดหยังเบิ่งก็เบิ่งเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งนี่เห็นไหมมันปิดกั้นมันไม่ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ทุกคนต้องแชร์ไปเยอะๆแล้วก็กดไลค์ให้ผมเยอะๆหน่อยนะครับ
แน่นอน
เวลามาเบิ่งไลฟ์อ่ะมันเพจมันปิดกั้นมันไม่ค่อยไอ้นี่เขาไลฟ์ไลฟ์จนขึ้นเครื่องย่านลับแม่แม่โทรหาไอ้อาร์ตหน่อยมันโทรมาหาเขาเมื่อกี้
อันนี้มันก็บ่ค่อย มันไว้ไปหาพ่อติ
บอเขาบอกแล้วว่าเขาโทรมาอ่ะตัวเองถือให้
สวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัย
แม่แม่น